นางรำทำไมมัน ไปพม่าเถอะ เปียดอยู่เกิงนะมีปะ บอไปอยากเป็นเป็ด
เอาองค์30,000 บาทเอง ก็ใครอยากเป็นเจ้าของพระธาตุพร้อมด้วยนักษัตริย์พร้อมด้วยอะไรทุกอย่างก็มาติดต่อทาง กองบริการนี้ได้
แล้วเฮ็ดจังไหนสิได้เที่ยวได้หรอฝรั่งอะ
ก็นั่นน่ะที่ไม่ที่บุญที่ใบเป็นใบอย่างนั้นก็ ทำใบทำใบ ถ้าเขาถามก็ตอบมาเลย นะบอกบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ก๊อฟบ่
จะเป็นละ5 บาท 10 บาท 20 บาทนั้นตามศรัทธานะครับ ช้างทรงเครื่องพระธาตุเจ้าดอยตุง มีที่สาม มีที่เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านขึ้นไปถ่ายรูปบนหลังช้างนั้น หนึ่งท่านจะรูปช้าง สองท่านจะรูปพระธาตุเจ้าดอยตุง สำหรับพระธาตุเจ้าดอยตุงนั้น เป็นพระธาตุเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเชียงรายนะครับ ควรจะจำลองมาได้ก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับฉะนั้นเชิญนะครับขึ้นไปถ่ายรูปบนหลังช้างแล้วก็ได้ร่วมบริจาคที่ตู้บริจาคที่บันไดขึ้นนะครับ ครับ สำหรับเมื่อท่านที่ได้เดินมาทางด้านหน้าช้างนั้นท่านจะเห็นว่ามีอนุสาวรีย์ของพระยาแสนภูพระองค์ท่าน ได้ประทับอยู่ตรงหน้าช้าง ท่านได้ทำการบูรณะและก็ปรับปรุงเมืองเชียงแสนแห่งนี้ มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 1830ถ้านับอายุจากนั้นมาจนถึงบัดนี้ ก็มีอายุ มาแล้วกว่า 720 กว่าปีแล้วนะครับ เพราะนั้นจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะได้ร่วมทำบุญด้วยกันที่ ต้นผ้าป่าทางด้านหลังช้าง ที่จะ ร่วมสมทบทุนในการสร้างอนุสาวรีย์ของพญาแสนภูนั้น ถ้าท่านบริจาค100 บาท ท่านก็จะได้รับวัตถุมงคล1 เหรียญพร้อมกับใบอนุโมทนาบัตรครับ แต่ถ้าท่านบริจาค100นั้นขอให้ท่านบริจาคโดยตรงที่คือกำแพงรอบเมืองของเมืองเชียงแสน แหล่งที่สองก็คือวัดป่าสัก วัดเจดีย์หลวงนะครับ แห่งที่สามก็คือวัดป่าสักซึ่งก็อยู่นอกกำแพงเมืองเชียงแสนนิดหนึ่งนะครับ แม้แต่กระทั่งพระพุทธรูปพระเชียงแสนปกครองเมืองเชียงแสนจนถึงปีพ.ศ. 1878พระองค์ท่านก็ได้สวรรคตลงนะครับ เพราะตามประวัตินั้นองค์พญาแสนภูพระองค์ท่านได้ ประสูติก็ประสูติที่เชียงแสนนะครับสวรรคตก็สวรรคตที่เชียงแสน เพราะฉะนั้นจึงถือได้ว่า พระองค์นั้นประสูติมาเพื่อเมืองเชียงแสนโดยแท้จริง ครับถ้าท่าน
อยู่บางส่วนนะครับ ยังมีภาระการก่อสร้างนอกจากนั้นกับโรงงานแกะสลักหยกที่อำเภอแม่สาย โอกาสนี้ท่านสาธุชนท่านใดมีศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญร่วมสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเชิญท่านติดต่อบริจาคได้ที่ประชาสัมพันธ์ครับ บริจาคร่วมสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ครับดังที่ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าองค์พระประธานนั้นพระองค์ประดิษฐานท่ามกลางแจ้ง กาลเวลาและสภาพอากาศที่มีความเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล แล้วก็ยังมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นดังเช่นแผ่นดินไหว มีลูกเห็บตกนะครับทำให้พระองค์ท่านนั้นได้รับความเสียหาย องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้ว่าสิ่งใดในโลกนี้ล้วนอนิจจังไม่เที่ยงแท้แน่นอน เมื่อมีการเกิดขึ้นดำรงอยู่ก็มีการเปลี่ยนแปลงทรุดโทรมเป็นของธรรมดา ครับเมื่อเราสร้างนั้นเราก็ช่วยกันสร้างนะครับเมื่อพระองค์ท่านรับความเสียหายจากภัยธรรมชาติ เราก็ต้องมาร่วมใจร่วมศรัทธากันบูรณะองค์ท่านกับปิดทององค์ทำบุญปิดทององค์พระตามจิตศรัทธาของท่าน แต่สำหรับท่านที่มีศรัทธาร่วมบูรณะปิดทองคำตั้งแต่100 บาทขึ้นไปเชิญท่านติดต่อบริจาคได้ที่ประชาสัมพันธ์ครับ เพื่อจะได้มอบอนุโมทนาบัตรให้ท่านเป็นหลักฐานพร้อมกับมอบเหรียญขององค์พระพุทธนวากาศตื้อพระประธานองค์ใหญ่รุ่นเบิกพระเนตรรุ่นแรกรุ่นเดียวเป็นของที่ระลึกหนึ่งองค์ ทำบุญบูชาถวายสังฆทานชุดละ100 บาท ต่อแสงตะเกียงนะมาต่ออายุมาต่อน้ำมันให้สว่างไสว ก็ขอให้กิจการงานของท่านจงเจริญรุ่งเรือง และมีอายุยืนยาวเชิญได้นะทางขวามือขวดละ20 บาท แล้วก็ยังมีเทียนสะเดาะเคราะห์เทียนนำโชคนำชัยเทียนสืบชะตาประจำวันเกิดทำบุญเล่มละ59 บาท เมื่อวานนี้มาจุดกันเยอะนะโอ้เมื่อวานนี้ตอนค่ำในสว่างไสวนะจุดเทียนสะเดาะเคราะห์เอาเข้าว่า จุด บูชาพระประธานองค์ใหญ่ จุดบูชาพระต่อชีวิตท่านจะได้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีๆ พบกับสิ่งที่ดีๆมีโชคมีลาภมานำเชิญได้ครับทางขวามือ ท่านที่มีศรัทธาอยากจะใส่บาตรพระประจำวันเกิดทางซ้ายมือนะครับ เกิดวันไหนก็ใส่ตรงบาตรประจำวันเกิดไม่มีเหรียญก็มา